สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอเจอกับเหินฟ้าอินดี้นะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้มานอกสถานที่ค่ะทุกคนนะคะ
ว่า
วันนี้งานเข้านะคะอ่าก็คือมาติดเครื่องกรองน้ำให้ลูกค้าค่ะสองสามตัวค่ะวันนี้นะคะเอ่อเดี๋ยววันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาติดตั้งเครื่องกรองน้ำแบบจริงแบบสถานที่จริงเลยค่ะ ทุกคนนะคะ เป็นผนังปูนที่บ้านลูกค้าค่ะนะคะ
จ้า
ตามมาดูกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะนะคะ
ป้าติด
เป็นรุ่นฝาปิดค่ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็แกะตรงตูดมันก่อนนี่ค่ะ ทุกคนนะคะหงายก้นมันขึ้นแล้วก็แกะเอาเอาใช้เป็นไขควงนะคะจิ้มลงไปนะคะ แล้วสลักมันจะหลุดออกมาอย่างนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ แล้วเราก็มาทำการแปะนะคะ ว่าเราจะเอาตรงเหมาะนะคะเหมาะตรงจุดไหนนะคะ แล้วก็จุดจุดเสร็จแล้วก็มาเจาะสว่านนะคะ
เรียน
อันนี้จะเป็นผนังปูนค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ตามเหินฟ้าอินดี้มาดูเลยค่ะ วิธีการเจาะผนังปูนเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ก็
อ๋อ
ก่อนอื่นนะคะเราก็ นี่เลยค่ะ ทุกคนนะคะ เราเจาะเลยนะคะ
จ้า
นี่นะคะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ทุกคน
โอ้
นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะเจาะเลยนะคะ
ที
นี่นะคะ เดี๋ยว
จ้า
เดี๋ยวจะใส่ดอกสว่านก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ
จ้า
เจาะเลยค่ะ
จ้า
โอเคค่ะทุกคนนะคะอันนี้เจาะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ อ่าอย่างละรูเอาสองรูค่ะ ทุกคนเจาะแฝนนะคะนี่
ตามแต่มาเที่ยวที่การคน
อ่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตีพุกเข้าไปค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะพุกนะคะพุกเบอร์เจ็ดค่ะทุกคนนะคะ ใช้เป็นเบอร์เจ็ดนะคะ
จ้า
มีขายตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะคะ
แต่ว่าบางทีหนุ่นป่า
ค่ะ
เป็นไอสวนป่า
ต่อพุกลงไปเลยค่ะทุกคนนะคะนี่ค่ะนะคะ
ไปสวนนาย เดี๋ยวเรียกป้าป้า จ้าบอกคุณ
ค่ะนะคะ
อ๋อ
ต่อพุกลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนอ่ามันก็จะมีเอ่อ
อ๋อ
เป็นเอ่อ พวกพุกที่มันโผล่มาหน่อยนึงแล้วก็ตัดออกนิดนึงค่ะทุกคนนะคะนี่ค่ะ
อ่าเลือดมันไม่ค่อย
นะคะตัดออกนิดนึงนะคะ
จ้ามันก็เลยขาอ่อนแรงนะจ๊ะอ๋อ จ้า
สกรูน็อตค่ะทุกคนนะคะสกรูน็อตเข้าไปนะคะแขวนเพื่อเราจะได้แขวนเครื่องกรองน้ำค่ะทุกคนนะคะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะนะคะ ต่อไปแล้วก็สกรูน็อตเข้าไปค่ะทุกคนเพื่อว่าเราจะได้เจาะแขวนเนี่ยค่ะนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยค่ะทำง่ายๆค่ะทุกคนทำไม่ยากค่ะ หมุนเข้าไปเลยค่ะ
จ้า จ้าจ้า
นี่ค่ะนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ จ้า
ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาเครื่องกรองนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ มาแขวนนะคะเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ง่ายมากเลยค่ะนะคะทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะนะคะ แล้วหมุนเข้าไปให้แน่นหนานะคะ นี่ ค่ะนะคะสกรูเข้าไปให้แน่นหนาเลยค่ะนะคะ
จ้า
เช็คดูดีๆนะคะ อย่าให้น้ำซึมน้ำรั่วนะคะ โอเคค่ะนะคะหมุนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแน่นหนาดีแล้วนะคะ
อืมจ้า
ทุกคน
จ้า
อ่าแล้วต่อไปเราจะมาทำการจุดนะคะ จุดแขวนก๊อกน้ำดื่มค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะนะคะ เราก็จะจุดแขวนนะคะ จะเป็นก๊อกที่เราจะเปิดดื่มเปิดทานนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ
จ๋า เดี๋ยวนี้อยู่เลยนะ
พอมันกลั่นกรองมาสะอาดแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาแปะนะคะแปะติดผนังเลยนะคะ
สองคนเองเหรอจ๊ะอ้าวลูกเต้าไปไหนหมดเลยพี่จ๋า
แต่งมาก็ไม่อยู่
นี่ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นเหล็กฉากนะคะ แล้วก็จุดเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อผู้หญิงเหรอจ๊ะอ๋ออ๋ออ๋อ
ใช้เมจิกค่ะทุกคนนะคะ จุดเหมือนเดิมนะคะ
จ้า
เนี่ยค่ะ จุดเลยนะคะ เอาที่เหมาะๆค่ะทุกคนหนึ่งสองสามอ่ะนะคะจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เจาะค่ะทุกคนนะคะ
ที่จริงผมก็ผ่านผ่านบ้านพี่บ่อยเนาะแต่ว่า ก็เห็นแต่เห็นแต่หมาเขาเหมือนกัน ถาม
นี่มันตายไปไหน
เนี่ยค่ะนะคะแล้วก็เจาะลงไปเลย
จ้าก็มีเห็นมีไอ้ตัว อ๋อพี่ต่ายไอ้ แต่พี่ต่ายไอ้ ป้ากินนะจ๊ะ
ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
แต่ก่อนก็สนิทกันกับผมตอนสมัยนั้นไอ้ป้าเล็ก
เจาะสามรูแปะนะคะแปะก๊อกน้ำดื่มค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะเก็บสว่านแล้วค่ะนะคะ
ป้าเล็กไอ้ป้าไอ้ไอ้ ก็คนแก่ตรงนั้นก็สนิทสนิทกันกับพวกผม
เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
เขาเรียกกับเซลล์ป้าจ๋าป้าจ๋าก็
เดี๋ยวเราก็จะมาแขวนนะคะ แล้วก็จะมาต่อท่อเข้าเครื่องกรองนะคะ
กินเขา จากป้ากิน
เดี๋ยวจะทากาวทาอะไรให้เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ
จากป้ากินแกเขาไป ไอ้นี่พี่ตายเขามีแฟนพี่ตำรวจที่เขาอยู่ เชียงใหม่เนาะหรืออะไรทางเหนือเนี่ยแหละเขาก็จะมีไอ้ขนมที่มันเป็น ไอ้ไอ้เนี่ยพี่แต่มะพร้าวเขาเรียกขนมอะไรนะ ขนมที่มะพร้าวแข็งๆอ่ะจ้ะ
ค่ะทุกคนกับพุกเบอร์เจ็ดเหมือนเดิมค่ะนะคะสามตัวนะคะ
อ่ามะพร้าวแก้ว แกก็ฝากแต่ไอ้ป้าจ๋าป้าจ๋าเรียกผมก็สนิทกันกับแกสนิท
ใส่พุกก่อนนะคะใส่ตัวหนอนก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่แน่นค่ะทุกคนนะคะ
กับแก ไอ้ป้ากินน่ะแล้วตอนแรกผมไม่รู้จักพี่ตายหรอกทีนี้แกก็พาไปพาไปหาลูกสาวแกว่างั้น
อืม
ก็เลยไปคุยไปคุยมา อ่า ผมก็เพิ่งรู้ว่าพี่ต่ายกับพี่นี้เขาเป็นเพื่อนกันก็เลยพี่นี้เขาก็บอกว่าโอ๊ยป้าจ๋ามันดีงั้นงี้ก็เลยเคลียร์เคลียร์ก็เลยพี่ต่ายก็เลยช่วยซื้อจ้ะ ก็เลยกลายมาสนิทกันจ้ะ
โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยค่ะนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็เหินฟ้าอินดี้ก็จะมาสกรูน็อตค่ะสามตัวค่ะทุกคนนะคะ
ห้ามสามก็แต่งงาน
อ๋อจ้ะจ้ะ
จะหลองเลย
จ้ะจ้ะ
นี่ค่ะนะคะเอ่อเอาเหล็กฉากแปะเลยค่ะทุกคนนะคะ
อ๋อจ้ะจ้ะอ๋อ
หมุนเข้าไปเลย อันนี้พุกมันโผล่มาหน่อยนึงนะคะทุกคนเราก็ทำการตัดนะคะพุกมันโผล่
ขายไม่รู้กี่ปีเนาะ นี่ก็นิมนต์เขาก็ไปถวายท่านอาจารย์ทองแดงก็ที่ที่วัดมาก็
นี่ค่ะพุกมันโผล่มาเราก็ทำการตัดนิดนึงค่ะทุกคนนะคะ
สองปีแล้ว จ้ะ แต่มาคุณพี่ของพี่เล็ก
นะคะตัดนิดนึงนะคะ มันจะได้พอดีค่ะทุกคนนะคะ
ก็เขามาซื้อถวาย
หมุนเข้าไปเลยค่ะ
วัดข้าม แต่เจ๊เล็กนี่เจ๊เล็กนี่ช่างโจ้เนี่ยเขาก็เอาไว้ที่วัดเขาแก้ว
ทำไม่ยากอ่ะทุกคนทำง่ายๆค่ะนะคะ
ที่สำนักสงฆ์เนี่ยนะครับ อ๋อน้าแดงอ๋อต้องไปส่งน้าแดงอีก เอ่อน้าแดงก็ซื้อไอ้นู้นไปเจ๊จ๋าไอ้หม้อทอดไร้น้ำมันผมไปวันก่อนนู่น แล้วเขาจะเอาไอ้หม้อ หม้อนี้ยังเกาหลีเพราะว่าบ้านอื่นเขาซื้อไปหมดแล้วน้าแดงป่าโต๊ะนี่แหละ อ๋อใช่ใช่วันนี้เอามาติดรถมาหลายตัว จ้ะบ้านเฮียชัยเจ๊ เจ๊พึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ฝากให้แม่น้อง
ค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะหลังจากเราหมุนเหล็กฉากเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไอ้น้องพลอยนะจ๊ะ
เราก็ใส่ก๊อกเข้าไปค่ะทุกคนนี้นะคะใส่ก๊อกเลยค่ะ
มันเป็นหม้อหมูกระทะที่มัน อ่าเป็นอันนั้นใหญ่ๆเจ๊จ๋าที่ย่างใหญ่ๆอะครับ จ้ะแต่ว่าแถวซอยนี้ก็ซื้อของผมหมดเลยบ้านเจ๊หล่อบ้านเจ๊เล็กบ้าน น้องแม่น้องโอยพี่หนูพวกไอ้น้องแมวพวกอะไรน่ะ
ก็คือเหมือนที่เหินฟ้าอินดี้ได้บอกทุกคนไว้ที่ผ่านๆมานะคะ ที่คลิปผ่านๆมานะคะเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปก่อนค่ะทุกคนนะคะ
ไอ้ปาละเจออมแล้วก็แบบบ้านพี่อ๋อยแต่บ้านเจ๊โจ้อะไรนี่ก็ซื้อที่นี่หมดนี้จ้ะ
นะแล้วก็ใส่ ประเกนลงไปนะคะ ตัวรองนะคะ
ที
ตัวรอ่ง
ต้องไอ้พี่ตาล
ก๊อกอะค่ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ใส่สวมลงไปเลยค่ะสวมลงไปที่เหล็กฉากที่เราทำไว้เมื่อกี้ที่เราเจาะติดผนังไว้อะค่ะทุกคนนี่ค่ะ
บ้าน เจ๊หลาน อะไรก็ซื้อที่นี่เลย ซื้อที่นี่มาขายหลายปีแล้วแต่ก่อน ป้าเนาเขาพาขายไงเจ๊จ๋าก็เลยรู้จักป้าเนาพอป้าเนาก็พาไปขายไปทั่วเลยจ้ะ
หมุนเข้าไปให้แน่นค่ะทุกคนนะคะ
สมัยเจ๊ไอ้ เฮียหลานเจ๊มิ้งก็อยู่ตรงนู้นตอนแรกๆอ่ะ
หมุนเข้าไปให้แน่นนะคะนี่นะคะ
แกโดนสัตว์หลาบกัดทีเดียวตาย
อ่าเราก็เช็คดูค่ะทุกคนนะคะ
อ่า จ้า
พอหมุนแน่นแล้วนะคะ เราก็เช็คดูหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะคะ
ป่วยตั้งแต่
เนาะไม่ได้ป่วยอะไรจ้าจ้า
แน่นหนาดีพอหรือยังนะคะแล้วก็ต่อไปเราก็ประกอบสายค่ะทุกคนนะคะ
กัดแกไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกนะจ๊ะเพราะว่าขาแกนั้นมาเนาะ
ใช่
จ้า แกก็พาผมไปขายนู่นนู่นนู่นไอ้ตกโค้งนู่นน่ะบางทีก็ไปขายทางไกล
ค่ะเดี๋ยวประกอบสายเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ
เพราะว่าแกก็ตอนนั้นไอ้ลูกชายแก เฮียใหม่เฮียเปียกเขา
อ่าตัวแรกก็คือเข้าไปกรองก่อนค่ะทุกคนนะคะ
เขาไม่ได้อยู่บ้านเนาะเขา
ก็คือ
ป้าเขาก็ไปขายปุ๋ยด้วยแกก็ไม่มีรถไป
สายอาร์ โอเส้นแรกนั่นก็คือเข้าไปกลั่นกรองก่อนนะคะ
แกก็อาศัยรถผมนี่แหละไปไปแกก็ไปทำลูกค้าให้
ดึงเข้าไปให้สุดค่ะนะคะ สวมเข้าไปให้สุดนะคะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะมันก็จะล็อกค่ะทุกคนนะคะ
ผมก็เข้าไปส่งแกไปขายปุ๋ยด้วย
นี้เราก็จะมาวัดสายนะคะ สายก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ
ไปด้วยกัน
ไม่เอาระยงระยางมากเอาพอดีพอดีนะคะ
ได้รู้จักกับป้าเนาเยอะเลยจ้ะ แกก็ขยันอยู่ครับ
นะคะประมาณนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะตัด
แล้วก็ญาติแกที่อยู่ตรงเกาะสโหนนะครับแถวบ้านป้าตรงแถวบ้านที่ต้องอยู่
นะคะ ค่ะส่วนที่สองนะคะอันนี้เราก็จะเข้ามากลั่นกรองค่ะทุกคนนะคะ
ญาติแกเนี่ย ผมพามาขายเต็มเลยจ้ะ
พอกรองสะอาดแล้วนะคะเราก็จะมา
ซอยซอยนู้นเนี่ยก็รู้จักผมเกือบเกือบหมดเลยที่เราไอ้โลก
เปิดดื่มค่ะทุกคนนะคะก็จะมาเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาต่อเข้าก๊อกค่ะทุกคนนะคะ
จ้าเราคุยเก่ง
นี่ต่อเข้าก๊อกนะคะบึ๊บ
ความจำแกก็ดีดี ไอ้ในโทรศัพท์แกไม่ได้ไปเมมชื่อใครหรอก
เนี่ยค่ะนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ
จ้าแต่แต่ถ้าแก
จำไอ้เบอร์ไหม
จ้าแกจำเอาเจ๊จ๋าถ้าจะโทรหาผมเนี่ยเออพี่พลแกก็จำเอาแล้วทุกคนเลย
เอาตัดแบบว่าพอดีพอดีสวยๆค่ะทุกคนนะคะ
จะโทรหาป้าเนาเนี่ย
ไม่ให้มันระยงระยางมากนะคะ
อ่าแกก็ จำได้เลยโอ้ยอมเลยครับครับลูกค้า
จำเบอร์ไหม จำเก่ง
จำเก่ง
เนี่ยค่ะทุกทุกคนอย่าลืมใส่
หรือไอ้น้องแกหรือว่าลูกค้าใครที่ไปขายปุ๋ยขายอะไร
ตัว insert ด้วยนะคะก่อนที่เราจะใส่
แกจะคิดได้เลยจ้ะโอ้แกเก่ง
สายเข้าไปในก๊อกอะค่ะทุกคนนะคะนี่ค่ะตัว insert ตัวเล็กๆอย่างนี้ค่ะทุกคนนะคะอย่าลืมใส่นะคะ
ความจำแกดีขนาดแกประมาณนั้นแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นป้าก็เกือบเจ็ดสิบนะตอนป้าเสียก็ยังหกสิบเก้า บทจะเสียก็เสียง่ายขับรถผ่านอ้าวเอ๊ะใครมาเผื่อแผ่ถอยรถมาอ้าวไม่น่าเชื่อเป็นป้าเนา
อ่ะสวมเข้าไปเลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะ
เห็นแกดูตลอดที่ติดตรงกองนี่ที่ใต้ร้อยเวรกี่วันนี่ขึ้นร้อยดู
ติดไม่ยากค่ะติดเครื่องกรองค่ะทุกคนติดง่ายๆอ่ะ เราใช้เป็นกุญแจเลื่อนหมุนให้แน่นค่ะทุกคนนะคะมาเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ
เผลอแป๊บเดียว อ่ะมาป้า
แกว่า
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขาแกพลิกมันแหล่งต่อหัวใจนะ
เนาะจ้าเจ๊จ๋า
ค่ะ
แล้วก็แกก็อาจจะไม่มีความรู้สึกด้วยนะครับ ขาแก
ต่อไปนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะตัดท่อค่ะทุกคนนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะตัดท่อน้ำนะคะทุกคนนะคะ
ตอนแก เที่ยวก่อน จะจะผ่าตัด เลยแกแกว่าไป
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะทุกคนนะคะ
ขี่รถไป
นี่ค่ะนะคะ
ไอ้แกแหกโค้ง
เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะตัดท่อเลยนะคะ
กระดูกหัก
ทุกคนนะคะตัดท่อเสร็จแล้วก็จะทากาวทาอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
แกยังไม่เป็นไรเลยครับ จ้าแต่ว่ามาถ่ายตอนขาเนี่ยนะครับ
นี่ค่ะ นะคะ มาดูเหินฟ้าอินดี้ตัดท่อเลยนะคะทุกคน
ก็ไม่มี มั้งแหละแต่ก่อนป้าเนาพาขายทุกเลยจ้ะ ทุกวัน
นี่ค่ะนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะตัดท่อเลยค่ะ ทุกคนถ้าตัดตรงนี้นะคะอ่า
ป่าน้อยลุงแดงเก็บพวกไปเรียกนะ
ท่อที่บ้านลูกค้านี่เป็นสี่นะคะ
แป๊บพวกอะไรแก
ทุกคนนะคะเราก็จะมีเราจะใส่สามทางเข้าไปนะคะ
จ้า เจ๊หนอม
อ่ะนะคะ
ไอ้เจ๊หนอมอยู่ที่นี่เจ๊หนอมที่ไหน
เราจะตัดสามทางนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้เอาสามทางก่อน นี่ค่ะทุกคนสามทางสี่หุนสีฟ้านะคะท่อน้ำไทยนี่ค่ะนะคะ
ไอ้ เจ๊หนอมที่ไหนไอ้นี้เขาก็
แล้วก็เดี๋ยวหากาวก่อน
ก่อนแม่เขาซื้อของผม บ่อยเขาก็เอ๊ะ
กาวยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะทุกคนสามทางก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะแต่เอาที่ยี่ห้อดีๆหน่อยค่ะ
ทางนี้มีอะไรมี อะไรชอบซื้อ
ทุกคนนะคะ
เขาก็ซื้อกลับไปไว้ที่
จะได้ทนทานนะคะนะคะ
ที่กำลัง ออกไปห้อยที่แก่งหางแมวนู่นนะ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะ
แกก็ซื้อจนหมดทุกที่ไหนเนี่ยจ้ะ
ทาท่อเลยค่ะทุกคนนะคะ เช็ดท่อให้สะอาดนะคะมันจะได้ทากาวจะได้ติดดีๆค่ะทุกคนนะคะ
จนไอ้แกตะเลาะนี่ไม่เหลืออะไรเลยจ้ะ แต่เจ๊หนอมบางทีแก เบียร์แอกแกซื้อเจ้าอื่นเนาะบางทีเขาก็
เจ้าอื่นตอนนั้น
โอเค
จ้า
นะคะ
จ้าบางทีสาวๆมาแกก็ชอบซื้ออะไรเงี้ยจ้ะแต่ทีนี้เสียแล้วไอ้เจ้า
ก็เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะ ทาท่อเลยค่ะทุกคนนะคะ
ที่
นี่ค่ะกาวทาท่อเลยนะคะทาท่อแล้วก็แหย่ลงไปเลยค่ะทุกคนนะคะ
ผู้ใหญ่เขาซื้อเนี่ยเขาไม่มา จ้าเขาก็คิดถึงเจ้านี้ที่ซื้อ
นะคะเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ
ก็เหมือนพวกเจ๊โจ๋ยนี่แหละ
อันนี้ก็จะใส่ท่อบ้านลูกค้าค่ะทุกคนนะคะ
จ้าจ้าแล้วทีนี้เจ้านี้ไปซ่อมให้เขาก็เออบางทีเขาก็บอก
โอเคค่ะนะคะเรียบร้อยค่ะนะคะ
ไป จ้า
ต่อไปเราก็จะต่อเอ่อเข้า บอลวาล์วค่ะทุกคนนะคะบอลวาล์วก็คืออย่างนี้ค่ะนะคะ
ก็เหมือนของ อ่าที่นี้แหละไอ้ที่นู้นนะครับบางทีไอ้วงล้อที่อยู่ตู้เย็นน่ะ
ถ้าใครเคยดูที่คลิปที่ผ่านๆมาค่ะทุกคนมันก็จะมีบอลวาล์วมาในเครื่องลักษณะแบบนี้เนาะนะคะ
อ่าพี่เขาซื้อกับผมบางทีไอ้เจ้าอื่นเขาไปขาย
บอลวาล์วตัวนี้มันก็จะใช้เป็นตัวเข้าเครื่องกรองค่ะทุกคนนะคะเป็นตัวสองหุนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ
ที่อื่นผมซื้อไป เตาแก๊สเขาก็ไม่ได้ซื้อกับผมหรอก
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ใช้เป็นเกลียวในสี่หุน
แต่อะไรเสียผมก็ชอบให้แกบางทีแก
อย่างนี้นะคะ ทุกคนนะคะ
เออ มีอะไรขายอีกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเหินไฟนี้ก็จะพันเกลียวเลยค่ะ
เพราะปกติที่บ้านปลาเลาะนี่ ก็ถ้า พี่นี้กับพี่ดังได้ผมมาผมก็ไม่เอามาเนาะ
ค่ะพันเกลียวให้เรียบร้อยนะคะทุกคนทำไมถึงต้องพันเกลียวนะคะเพราะว่า
ว่าเดี๋ยวจะหาว่าเอาอะไรมาขายก็แจกเปล่ากันนี้
เอ่อถ้าเราไม่พันเกลียวน้ำมันจะซึมมันจะรั่วได้ค่ะทุกคนนะคะเราต้องพันเกลียวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นั่นแหละทะเลาะกันเห็นผมเลยทีนี้เขาแนะนำมาก็เลยมาหาลุงทองตอนนั้นน่ะจ้ะ
พันทั้งสองอันเลยนะคะ ทั้งบนวาตัวเล็กตัวใหญ่เลยค่ะเนี่ยค่ะนะคะ
ผมเลยรู้จักพวกพี่นี่แหละจ้ะ
พันให้เรียบร้อยให้แน่นหนาค่ะทุกคนนะคะ
ก็เห็นดีที่ก็เกรงใจแล้วไปบ่อยๆจะเอาอะไรมาขายให้บางที
ค่ะพอนะคะ ตัวใหญ่ค่ะทุกคนนะคะพันตัว
เกรงใจเขา
เมื่อก่อนมันขี้เหนียวไม่ค่อยอยาก
ใหญ่ด้วยนะคะ
จ้าจ้า
ซื้อหรอก มันก็อยากเก่งไง
จ้าตอนนั้นคุณพี่พี่ดีเขา ตอนนั้นเขาแกเหมางานด้วยเนาะ
เนี่ยค่ะทุกคนนะคะพันให้ไม่ให้น้ำรั่วน้ำซึมนะคะเดี๋ยวเราพันเสร็จเราก็จะมาใส่ในเกลียวในค่ะทุกคน
แก แกก็ว่างแกแนะนำแม่แกอยู่ที่ใกล้วัด
นะคะ
โรงเรียนนะครับ
เนี่ยค่ะนะคะพอนะคะทุกคนนะคะ
แกบอกว่าผมก็ก็เกรงใจเขาแล้วเดี๋ยวไปขายอยู่ไปขายแม่เขาอีกได้ไงอีกนะ
ค่ะแล้วก็ใส่ตัวเล็กเข้าไปในมันจะมีรูตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยมีรูตรงนี้นะคะเราก็ใส่ลงไปเลยเนี่ย
เลย ก็เอาเป็นว่า
นะคะ
เล็กเขาโต
เนี่ยนะคะเข้าไปในนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ
แต่บ้านก็น่าพี่จ๋าที่ทางเข้าบ้านลุงทองอ่ะแต่ที่บ้านซ้ายมือ
ใช้กุญแจเลื่อนค่ะทุกคนกุญแจเลื่อนหมุนให้แน่นหนานะคะ
เป็นที่อะไร
ไปหลองอะเหรอ
อ๋อที่เจหลองเนาะ
อืม
อ๋อที่ที่จะมี
บ้านติดกันก็สนามนะ
อ๋อที่ที่ที่ทางทางเข้าซอยเลยนะจ๊ะที่อยู่อ๋อเจ๊หลอง
เออ
เนี่ยค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
เหรอจ๊ะ อ้าว
แล้วต่อไปเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่เกลียวในสี่หุนค่ะนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคนนะคะ
จ้าจ้า อ๋อ ผมเคยไปขายให้ตั้งแต่นั้นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่รอดไปนะครับที่กลับไปน่ะ
แต่ถ้าลูกค้าจะใช้ก๊อกก็ใส่ก๊อกให้ลูกค้าได้เลยตรงนี้นะคะแต่ถ้าไม่ใส่ก๊อกนี้เราก็ปิดจุกไปเลยค่ะทุกทุกคนนะคะ
อะไรไปอีกอ่ะ ผู้ใหญ่ที่ช่วยนะจ๊ะซอยอ๋อช่วยเหรอจ๊ะ
คือใส่ฝาอุด เกลียวนอกสี่หุนให้ลูกค้าไปเลยนะคะ
อ๋อแล้วบ้านคุณพี่หน่อย
แต่ถ้าหากว่า
บ้านพี่หน่อยตอนนั้นขายนานนาน
ลูกค้าไม่ใช้ก๊อกเราก็ เราก็
แต่แก
ปิดจุกนะคะ แต่ถ้าใช้เราก็ใส่ก๊อกหมุนเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะ
คุณยายยังอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ก็อยู่ในห้อง
คะ
อ๋ออ๋อตอนนั้นคุณยายยังโอ้ยแข็งแรงดีตอนที่ผมมา
ค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ
ตอนนั้นก็ยังเก็บใบชะพู
ขายอ่ะ
เดี๋ยวเอ่อเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่จุกอุดค่ะทุกคนนะคะ
ขายอยู่ที่เขา อยู่เขาพักอยู่ในห้อง
นี่
อ๋อ
ส่วนตัวเขา
จุกอุดนะคะ
อ๋ออ๋อ
ตอนเช้าก็ออกกำลังกายก็
จ้า
สายๆก็เข้าห้อง
อ๋อจ้า
อยู่ยังแข็งแรงดี
จ้าจ้า ตอนนั้นผมมาขายก็จะเลี้ยงไก่
นี่ค่ะทุกคนนะคะใส่จุกอุดไปเลยค่ะ
อืม
ไก่ไก่ไข่อยู่ข้างหลังบ้านเนี่ย
เออ
นี่ค่ะนะคะถ้าลูกค้าไม่เอาก๊อกเราก็ใส่อุดอย่างนี้เลยนะคะถ้าถ้าใช้ก็ไม่ต้อง
ก็ เพราะพี่หน่อยซื้อนี่แหละไอ้ ไอ้เฮีย
อันนี้เอาก๊อกลูกค้ามาหมุนเข้าในนี้ได้เลยค่ะทุกคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ที่อยู่เนี่ยแกก็เลยซื้อมาผมกับพี่ต้อมนั่นแหละก็เลยบอกต่อๆกันไปอย่างนี้แหละจ้ะจริงๆแล้วก็
อืม
ไอ
ค่ะหมุนให้แน่นค่ะทุกคนอ่านี่เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ
พี่อุ่นเนี่ยเมียผมเนี่ยก็จะรู้จักกับพระที่เขาอยู่
อันนี้เสร็จแล้วค่ะนะคะ
ทางนู้นจากอีก
เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาตัดท่อนะคะใส่สักนิดนึงนะเพื่อจะต่อขึ้นเนี่ยค่ะทุกคนนะคะ
จากอีกจังหวัดนะท่านวิเชียรนะครับ ทนายนู้นนะจ๊ะ
ต่อขึ้นสักนิดนึงนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกันเห็นนามสกุลเดียวกันมาถามกันเอาที่ไหนได้เจอ พี่น้องเลยนะครับ
อันนี้มันจะ ขึ้นไอ้นั่นป่ะตะไคร่เนี่ย
อ๋อถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ขึ้นตะไคร่พี่จ๋าเพราะว่า
อืม
ค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่
อันนี้มันมีกล่องอยู่มันมัน
ท่อสักนิดนึงค่ะทุกคนนะคะ
มันมีตะไคร่น้ำจ้ะถ้าถ้าถ้าแบบไอ้
แบบ
แบบใสๆอ่ะ
อย่างง่ามันชอบ
ไม มันจะมีตะไคร่เพราะว่าเวลามันโดนแดดโดนอะไร
เออ
มันจะเป็นตะไคร่ แต่แต่อันนี้มันมันมีกรอบพี่จ๋ามันก็เลยไม่เป็นจ้ะ
นี่ค่ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะไม่ตัดยาวเยอะนะคะ ทุกคนก็จะตัดประมาณนี้ค่ะนี่นะคะ
แต่ถ้าอย่างแบบคุณป้าเนี่ยคือแบบเดิมบางทีมันเป็นใสๆเนาะพี่จ๋าเวลามันโดนแสงมันจะเป็นตะไคร่น้ำจ้ะ
อืม
หรือแต่ของแบบของที่นี้เขาแบบเดิมที่อยู่ที่บ้านอ่ะมันจะมีกระบอกใสอยู่ตัวหนึ่ง
เออกระบอกใส
จ้ะจะ
มันถึงจะได้
อันนั้นเวลามันโดนแสงมันก็จะเป็นตะไคร่น้ำจะจะภาพผิดพี่จ๋า
ต้องใช้ผ้าปิด
ถ้าเอามาล้างก็ได้จ้ะแต่ถ้าเอาไอ้ มันจะมีถุงมือพี่จ๋าถุงมือที่สีดำๆสีน้ำเงิน
อืม
สวมเข้าไปอย่างเงี้ยจะไม่เป็นไร เพราะมันเป็นไอ้กองน้ำแร่เนาะกองน้ำแร่เวลามันโดนแสงโดนอะไรมันก็จะมีตะไคร่น้ำจ้ะแต่แต่อันนี้ไม่มีแต่อย่างเงี้ย
อืม
ครับ แต่บ้านคุณลุงวิโรจน์นะครับบ้านใจบูดอะ ผู้ใหญ่ทับทิมนะเขาก็ซื้อผมบ้านเจ๊จันแรม
อืม
บ้านปะเบิ้มบ้านปานีบ้านเจ๊จุ๋ม สมมติว่าบ้านเจ๊วาบ้าน ป้าแต๋ว บ้านอะไรแถวนู้นหรือ
ทำยากไหมคะทุกคนไม่ยากเนาะนะคะทำง่ายๆนะคะทำแบบเหินฟ้าอินดี้เนี่ยค่ะง่ายมากเลยค่ะ
ทีนี้เขา คุณยายนะครับคุณยายแม่ของ ยายคนเนี่ยก็ ก็ติดติด หลายสิบปีแล้ว แล้วก็คุณไอ้เจ๊สาวเนาะเจ๊สาวจันติเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปติดที่นู่นพอย้ายมานี่ก็ติดที่นี่พอย้ายตอนนี้ย้ายกลับคืนนะ
อืม ยายกับที่
ก็ย้ายกลับคืนผมก็เลยได้ไปขายให้ญาติของ จันตินั่นแหละ
อืม
บ้านเจ๊สาช่างน้องเขาต่อ
อืม
อ่าพอดีเจ๊สาเขา เป็นคนบุรีรัมย์บ้านเดียวกันกับผมด้วยจ้ะเขาก็เลยปีนี้เขาก็ได้ทุเรียนเยอะเขาก็เลยอุดหนุนผมตั้งสี่ห้าอย่าง
อืม อืม
จ้ะ
อ่าบ้านเดิมอยู่บุรีรัมย์
จ้าบ้านบ้านเดิมผมอยู่บุรีรัมย์จ้ะ
อืม
พอดีคนละอำเภอกับคุณพี่เจสาจ้ะ
อืม
ตอนแรกๆกับไปแกก็ เอ๊ะทำไมสนิทกันกับเจ๊สาวผมบอกเจ๊สาวเขา
นี่ค่ะทุกคนทำก็ต่อไปเราก็มาหมุนเลยค่ะนะคะหมุนเข้าประตูน้ำค่ะทุกคนนะคะกาทาก่อนนะคะ
จ้ะเจ๊สาวแต่ก่อนเขาเป็นอะไรกันกับ พวกพะเยาอะจ๊ะ
นี่ค่ะนะคะ
ไม่รู้กัน
เห็นเห็น
โอเคค่ะนะคะ
ยาวไหน
พะเยาลุงหลวยอะจ้ะพะเยาลุงของพี่เล็กต่อ
ค่ะ อันนี้ก็จะใส่
อ๋อ
จ้ะ
บ้านลูกค้าของบ้านลูกค้านะคะทุกคน
ก้าวเนาะบ้านบ้านแกอยู่ใกล้ๆกันกับ
อืม
บ้านเจ๊เล็กนะจ๊ะ หรือหรือแฟนเก่าแกเป็นญาติกันกับป้ายาวหรือเปล่าจ๊ะเห็นเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ
ไม่รู้อ่ะ
จ้ะจ้ะ เพราะว่าจันติ๊ก็เป็นแฟนใหม่เนาะ
อืม
จ้ะจ้ะ
โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
แต่ที่บ้านก็ซอยนู้นนะ ไอ้ก็จะเกือบทุกหลังกันซอยบ้าน ลุงมนนะครับ
ค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็จะต่อ
ซอยบ้านลุงมนซอยบ้านป้ากิ่งซอยบ้านนู้นแหละก็แต่เยอะพี่อ๋อยพี่อะไร
สายน้ำกรองเข้ามาเลยค่ะทุกคนนะคะ
เฮียโนเฮียโนพอก็เลิกจากเจ๊จุ๋มไปก็พอเหมือนซื้อประชดเลยจ้ะรื้อทุกอย่าง
เอาไขควงแฉกนะคะ ทุกคนควานรูมันหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ารูมันใหม่นะคะ
โอ้แต่แกก็อยู่คนเดียวแล้ว
มันจะ แน่นไปนะคะ
เออเขาจะอยู่คนเดียว
แกก็
จะได้ใส่ง่ายๆค่ะ
จ้าแล้วเหมือนทำมาค้าขึ้นเลยครับต้นทุเรียนเขาก็ออกดอกออกต้นเต็ม
อืม
รถสิบล้อหกล้อเขาก็โอ้ยถอยมาอืมครับเหมือนจะซื้อประชดเลยว่าเลิกกับเมียแล้วเอาเต็มที่
ซื้อประชด เออ
แต่ทางพี่จุ๋มนี่เขาก็ ซื้อไป อันนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้ ป๋าที่ก็ไปด้วยกันเนี่ยนั้นแฟนใหม่เขาหรือเปล่าเนี่ย เวลาเขาไปไหนมาไหนขี่รถเก๋งด้วยกัน
โอเคค่ะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะล็อกให้เรียบร้อยนะคะ
ที่ที่ไปด้วยกันส่วนมากก็จะไปด้วยกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวล็อกฝาก่อน
ไปก็ไป
พี่จุ๋มนะจ๊ะ
อืม
วันนั้นก็ไปเจอกันที่บ้านป้าแอ๋วป้าแอ๋วลุงลุงบาทนะครับ
ไปไหน
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ เห็นแกว่ามีไอ้เครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันไหมวันก่อน
ค่ะเดี๋ยวเก็บสายให้เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะหาสายรัดมาเก็บสายให้เรียบร้อยก่อน
ไป ดูเขาที่ตลาดนะ เห็นเขาขายก็เลยไปถามเขาแต่เขามีน้อย
อืม
ผมบอกมีครับผมเพิ่งไปลงบ้านเจ๊หลอกเข้ามาเจ๊หลอกก็เอาไอ้ แบบไอ้อัตโนมัติครับที่มัน มีไอ้ตัวกดข้างบนจ้ะแต่ว่าบ้านน้าแดงเนี่ยเขาเอาแบบบีด แต่บ้านที่
อ่าแล้วไอ้ที่บันเจ้าหลอก็ซื้อไว้อะนี่ อ๋อต่อ
จ้านะจ้าอันนั้น
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะกรองน้ำนะคะติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะนี่ค่ะมาดูได้เลยค่ะ
อัน นั้น คือว่ามันต่อ แต่เดี๋ยวนี้มันมีรุ่นใหม่ที่น้าแดงถามว่าผมก็จะมี
นี่ค่ะติดไม่ยุ่งยากเลยค่ะทุกคนนะคะ
มันมัน
นี่ค่ะติดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ทำเสร็จแล้วก็จะมา
มันจะมีใหญ่ที่จากแปดลิตร คืออยู่ห้องที่ที่หล่อเนี่ย
เปิดน้ำเข้าแล้วก็มากรองนะคะเปิดน้ำล้างเครื่องนะคะทุกคนนะคะ
ที่หล่อเฮีย ประดานะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮียกวางนะครับทีนี้
อ๋อ
เนี่ยค่ะก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
อันนั้นเขาจะซื้อแบบ แปดลิตรอะพี่จ๋าคือมันมันไม่ได้เป็นลิ้นชัก
เหรอ
มันจะมีไอ้ที่ยกขึ้นมันจะใหญ่
ยก เลย
นี่น้าแดงเขาก็เอาตัวนู้นเนี่ยกลับบ้านใน พะเยาแต่ว่าผู้บ้านที่เล็กเขาเอาแบบลิ้นชักคือเขาอยู่กันไม่หลายคนเขาว่างั้น
ใหญ่ๆอย่างนี้
จ้าจ้าใส่ไก่ได้เป็นตัวเลยจ้ะ
อืม
จ้าเจ๊จ๋า
นี่ก็เลยซื้อไว้ทุกอย่าง
น้องขอเปิดน้ำหน่อยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ จ้ะ
เดี๋ยวต้องเปิดแล้วเหรอ
จ้ะเปิดตัวไหนจ้าพี่จ๋า
เอ้า
อ้าวทำไมนกตัวนี้เชื่องจังอะจ๊ะ
ดูตัวมัน
อ่าตอนนี้ยัง
โอ้
ยังกินไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวต้องล้างเครื่องก่อนนะคะ
เอ๊ะแปลกหน้ามันจะอยู่เอ๊ะทำเป็นนกน้อย
เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะเปิดน้ำเข้าไปกรองก่อนนะคะ ทุกคนไปล้างเครื่องก่อนนะคะ
ดูบ้านหลังบ้านผมนี่ มีตั้งหลายตัวพี่จ๋า โอ้ครับแข็งแรงเลยนะครับ เออทำไมเชื่องจัง ติดแล้วนะจ๊ะน้องสวย
เออ
โอ้ยน้ำแรงดีนะจ๊ะ
น้ำแรง
จ้ะ
มาแล้วค่ะเนี่ยค่ะทุกคนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้ะ
ติดตั้งกรองน้ำนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้ะเจ๊จ๋าเดี๋ยวน้องไปเอาไอ้
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายังกินไม่ได้ค่ะเดี๋ยวต้องล้างก่อนนะคะเดี๋ยวล้าง
สายยางให้คุณพี่นะจ๊ะ จะเอาเวลาคุณพี่จะ
สักประมาณห้านาทีสิบนาทีถึงจะดื่มได้ค่ะ
เสียบใส่ถังนะคุณพี่จะได้เสียบใส่ถังง่ายๆ
เพราะไม่งั้นถ้าเราทานเลยมันจะเฟื่อนค่ะทุกคนนะคะนี่ค่ะ
แต่น้องเดินไปไอ้
วันนี้ภารกิจเรียบร้อยค่ะทุกคนติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดน้ำก่อนนะคะ
ไอ้ ยูโรไม่ไม่หลุดนะจ๊ะ ยูโรเอ้ยไปหน่อยนะ
ได้เลยได้ได้แล้ว
จะไม่เดิน อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นี่ค่ะทุกคนนะคะก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะนะเรียบร้อยนะคะน้ำไหลดีแรงมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะน้ำไหลแรงมากๆเลยเห็นไหมคะ นี่ วันนี้ภารกิจของเหินฟ้าอินดี้นะคะออกนอกสถานที่วันนี้นะคะมาทำการติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้ลูกค้าเสร็จสมบูรณ์ค่ะทุกคนนะคะวันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนนะคะเอ่อ ยังไงก็เหินฟ้าอินดี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับทุกคนที่ ดูช่องเหินฟ้าอินดี้นะคะก็เหินฟ้าอินดี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นโควิดนะคะไปด้วยกันนะคะทุกคนนะคะสู้ๆนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะจากโควิดค่ะ เดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคนลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ